สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูนิวนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนิวจะมาสอนเด็กๆเรื่องของสระอี แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสระอีนั้น เราต้องไปทบทวนสระที่เราได้เรียนไปแล้วค่ะ สระที่เราได้เรียนไปเมื่อวันก่อนนั้น เด็กๆได้เรียนสระอะไรไปแล้วคะ สระอานั่นเอง ซึ่งสระอานะคะเป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนก็จะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นนั่นเอง แต่สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนเรื่องของสระอี สระอีจะแตกต่างจากสระอานะคะในตำแหน่งของการเขียน เพราะว่าสระอีเนี่ยจะไม่ได้เขียนอยู่ด้านหลังพยัญชนะเหมือนสระอา แต่จะเขียนอยู่ตรงไหนมีใครทราบบ้างคะ ครูนิวได้ยินมีหลายๆคนตอบว่าสระอีจะเขียนไว้ ด้านบนพยัญชนะนั่นเอง สระอีเป็นสระเสียงยาวนะคะ ไม่เชื่อนักเรียนลองจับไปที่บริเวณลำคอของนักเรียนทุกคนเอามือจับไปที่คอพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ทุกบ้านเลยเด็กๆกำลังจับคอกันอยู่เนาะ แล้วออกเสียงพร้อมๆกับครูนิวนะคะ อี ออกเสียงสระอีพร้อมกัน อี เด็กๆจะเห็นว่าบริเวณลำคอของเด็กๆเนี่ยมีการสั่นเล็กน้อย นั่นก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมา ซึ่งสระอีเนี่ยเป็นสระเสียงยาว วางไว้ด้านบนของพยัญชนะต้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ วิธีการเขียนสระอี เด็กๆลากเส้นตามคุณครูเลยค่ะ เริ่มลากจากด้านซ้าย เป็นเส้นตรงไปทางด้านขวา ทำหลังคาให้สระอีหน่อย เป็นเส้นโค้งนะคะ และลากเส้นตรงลงมาแบบนี้นั่นเอง ต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำที่ผสมสระอีกันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะ นั่นก็คือคำว่าอะไรลูก เด็กๆสังเกตสิคะ พยัญชนะต้นตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรคะ สอเสือเก่งมากสอเสือผสมกับสระอี สออี สี เยี่ยมมากเลยค่ะ จะเป็นคำว่าสี เด็กๆสะกดพร้อมครูนิวนะคะ สีสะกดว่าสออีสี อีกครั้งค่ะ สออีสี เยี่ยมมากเลยลูก ต่อไปไปดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปเป็นคำว่าอะไร เด็กๆลองสะกดสิคะ บอใบไม้ รวมกับสระอี กลายเป็น บอ อี บี เก่งมากค่ะ คำที่สองคำว่าบี เด็กๆลองสะกดพร้อมครูนิวอีกครั้งนะคะ บอ อี บี ต่อไปคำต่อไป คำนี้มีใครสะกดได้บ้าง คำนี้มีใครสะกดได้บ้าง ลองสะกดสิ ผอ อี ผี คำนี้นะคะคือคำว่าผี เด็กๆสะกดพร้อมครูนิวอีกครั้งค่ะ ผอ อี ผี ต่อไปคำต่อไปนะคะ คำนี้มีตอเต่า ตอเต่าผสมกับสระอี กลายเป็นคำว่า ตี สะกดพร้อมครูนิวค่ะ ตอ อี ตี เก่งมากเลย เด็กๆสังเกตนะคะ รูปภาพนี้มีเด็กกำลังตีกลองอยู่นั่นเอง สะกดพร้อมกันอีกครั้งค่ะ ตี สะกดว่า ตอ อี ตี เก่งมากเลยลูก ต่อไปไปดูอีกหนึ่งคำสิคะ คำนี้ คำนี้คือคำว่า มีรูปอ่างน้ำใช่ไหม ผสมกับสระอี รูปอ่างน้ำเด็กๆลองถอดพยัญชนะออกมาสิคะ จะเป็นพยัญชนะตัวอะไร ออ่าง ออ่างผสมกับสระอี กลายเป็นคำว่า อี สะกดพร้อมกันค่ะ อ อี อี เด็กๆช่วยครูนิวสะกดอีกหนึ่งครั้งค่ะ อี สะกดว่า อ อี อี เก่งมากเลยลูก ต่อไปนะคะ เด็กๆทุกคนจะได้ฝึกอ่านคำสระอี ซึ่งเด็กๆทุกคนสามารถอ่านออกเสียงได้จากทางบ้านเลยนะ ช่วยกันอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้ค่ะ คำแรกอ่านว่า ปี เก่งมากค่ะ สะกดด้วยค่ะ ปอ อี ปี โอ้โห เยี่ยมเลย คำต่อไปคำว่า มี สะกดด้วยค่ะ มอ อี มี เก่งมาก คำต่อไปเด็กๆอ่านได้ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ รี สะกดพร้อมกันลูก รอ อี รี คำสุดท้ายครูนิวขออีกหนึ่งคำ นั่นก็คือคำว่า ดี สะกดคำว่าดีพร้อมกัน ดอ อี ดี ดีมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ นะคะสำหรับวันนี้เด็กๆช่วยครูนิวนำคำที่อยู่ด้านล่าง มาใส่ให้ตรงกับภาพหน่อยค่ะคำแรกคือตัวอะไรเนี่ย ผีน้อยน่ารัก ใช่ผีน้อยน่ารักหรือเปล่า ผีน้อย ผี สะกดคำว่าผี คำไหนนะเป็นคำว่าผี สะกดให้ครูนิวฟังเสียงดังๆเลย คำว่าผีสะกดว่า พออีผีถูกต้องค่ะ คำต่อไปคือคำว่า อะไรเนี่ย เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรกับกลองอยู่ กำลังทำอะไรคะ กำลังตีกลอง เพราะฉะนั้นเด็กๆลองหาสิคะว่าคำไหนที่สอดคล้องกับรูปภาพที่ครูนิวกำหนดให้ ตออี ตีเก่งมากเลยคำที่สามคำที่สามคำว่าอะไรใครทราบบ้าง อ๋อ คำว่าสีใช่แล้วค่ะคำว่าสีแต่เด็กๆช่วยครูนิวสะกดคำว่าสีด้วยพร้อมกันนะคะ1 2 3สออีสีใช่แล้วและคำสุดท้ายคือคำว่า ทีสะกดพร้อมกันทออีทีครูนิวขอทบทวนก่อนที่จะให้เด็กๆไปทำใบงานเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสระอีเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว ใช่แล้วค่ะสระอีเป็นสระเสียงยาวแล้วตำแหน่งของสระอีเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆจะต้องเขียนไว้ที่ไหนคะ ด้านบนของพยัญชนะต้นเหมือนกับนักเรียนใส่หมวกให้กับพยัญชนะต้นนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเราได้ฝึกอ่านแล้วก็ฝึกสะกดคำที่มีสระอีผสมอยู่นะวันนี้ครูนิวฝากใบงานให้เด็กๆ1ใบนะคะให้นักเรียนนำคำที่คุณครูกำหนดให้ด้านบนลงมาเติมให้ตรงกับภาพนะคะคำแรกจะเป็นคำว่าอะไรเด็กๆลองอ่านแล้วก็หาคำที่มีความหมายตรงกับภาพเนี่ยมาเติมให้สมบูรณ์ อย่าลืมเติมเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกอ่านคำนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมกันเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนิวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ